ชาติต่อมาแม่นกก็เกิดเป็นเจ้าหญิงสุวรรณเกสร ส่วนพ่อนกก็เกิดเป็นเจ้าชายสรรพสิทธิ์ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า ณ เมืองโกสัมพี มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งที่งดงาม ราวกับภาพวาดโบราณ นางมีนามว่าสุวรรณเกสร แต่ถึงแม้จะมีรูปโฉมงดงามเพียงใด เจ้าหญิงก็ไม่เคยเอ่ยคำใดๆกับบุรุษคนใดเลย แม้แต่พระบิดาผู้เป็นกษัตริย์ก็ยังไม่เคยได้ยินพระสุรเสียงอันหวานไพเราะของพระธิดาเลย พระราชาทรงเป็นห่วงพระธิดาเป็นอย่างยิ่ง จึงประกาศออกไปทั่วทั้งอาณาจักรว่า ใครก็ตามที่สามารถทำให้เจ้าหญิงสุวรรณเกสรเอ่ยคำพูดออกมาได้ จะได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาเป็นรางวัล เหล่าเจ้าชายจากแคว้นต่างๆ ต่างพากันมาขอทดสอบ แต่ก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จ เจ้าหญิงยังคงเงียบขรึมเหมือนเดิม ขณะเดียวกัน ณ เมืองอริกนคร มีเจ้าชายรูปงามนามว่าสรรพสิทธิ์ ทรงได้ยินข่าวเรื่องเจ้าหญิงสุวรรณเกสร พระองค์รู้สึกสนใจเป็นอย่างยิ่ง และเชื่อมั่นว่า ตนเองจะต้องเป็นผู้ที่สามารถพิชิตใจเจ้าหญิงได้ พระองค์จึงตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองโกสัมพี เมื่อมาถึงเมืองโกสัมพี เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้ใช้พลังจิตเชื่อมโยงเข้าไปในจิตใจของเจ้าหญิงสุวรรณเกสร ภาพความทรงจำในอดีตชาติค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้าเจ้าหญิง ภาพของนกกระจาบคู่หนึ่งที่รักกันมาก ภาพของลูกน้อยที่จากไป และภาพของความเสียใจที่ฝังอยู่ในใจของเธอ เมื่อเจ้าหญิงสุวรรณเกสรได้เห็นภาพเหล่านั้น น้ำตาของนางก็ไหลอาบแก้ม นางรำลึกถึงความรักที่เคยมีต่อพ่อนกกระจาบ และในที่สุดนางก็เอ่ยคำพูดออกมาเบาๆว่า ท่านคือ เจ้าชายสรรพสิทธิ์ยิ้มอย่างมีความสุข พระองค์รู้ดีว่าเจ้าหญิงจำเขาได้แล้ว ทั้งสองต่างตระหนักดีว่าความรักของพวกเขานั้นเป็นความรักที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ชาติปางก่อน และจะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์ ในที่สุดเจ้าชายสรรพสิทธิ์และเจ้าหญิงสุวรรณเกสรก็ได้แต่งงานกันและก็ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป